สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจะมาแนะนำค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสแบบนี้นี่เองนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยกลูต้าค่ะ เป็นกลูต้าไทโอนนะคะ ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีอีกด้วยค่ะ พูดง่ายๆว่าครบเครื่องในยี่ห้อเดียวเลยนะคะ นี่คือ Shihada ค่ะ เป็นกลูต้าที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทานโชว์ค่ะ กินเอ่อหนึ่งเม็ดก่อนหรือหลังอาหารนะคะ ทานวันละสองครั้งนะคะ คุณพระคุณเจ้าช่วยมันหล่นไปนู่นแล้วอะเอออันใหม่ก็ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทานกันเลยค่ะก็จะทานแล้วก็จะผิวขาวกระจ่างใสนะคะสำหรับใครที่ควอรันทีนที่บ้านแบบนี้นะคะ ก็ควรที่จะดูแลผิวไปด้วยค่ะ พอเปิดเทอมมาหรือแบบเปิดทำงานมาเนี่ยเจอคนอื่นรับรองเลยค่ะว่าขาวขึ้นแน่นอนนะคะ อย่าลืมไปตามกันนะคะ Shihada ค่ะ ตัวเดียวครบเครื่องคอลลาเจนกลูต้าวิตามินซีเลยค่ะ บ๊ายบาย